ปีก่อน
<laughs> ปีก่อน น้องขุนหลุดนะคะ เป็นโซ่เล็กค่ะตอนนั้นโซ่เล็กกว่านี้แล้วโซ่ขาด ไปกินข้าวเขาเลยค่ะ หลุดช่วงทุ่มหนึ่งนะคะพอดีตอนเย็นควาญรักออกมาดูนะคะช้างหาย
ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
แม่มันผูกไผไง
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ไม่ค่อยดิ
เดี๋ยวน้องขุนก็กำลังจะลงรถนะคะ โต๊ะก็อาจจะเล็กหน่อยยังไม่ชินนะคะ
ไปละถอย
น้องขุนเขาจะเหยียบสีเท้าเขาจะไม่ค่อยๆลง
ถอย
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาขุนเงินไปผูกก่อน
โอ้คนนี้ได้เขาผู้ใดมาวาจารย์เก็บ
พ่ออยาก ให้รอบนรถนะคะ ส่วนพี่ชัยมงคลก็จะกลับบ้านนะคะ
นั่นแหละนะ พูดหลายๆครับ โอ้ยผู้สาวเขาก็เริ่มรถได้ปะ มาเริ่มรถปะ
ตามไปดูน้องขุนนะคะจะไปผูกที่ไหน
เอาไป เอาลุงพล
มาถึงบ้านแล้วค่ะ ขุนเงินจะเดินไปตรงไหนเขาตากข้าวอยู่
บดสูงแน่
ต้องเดินหลบนะคะ
แน่แน่แน่บดสูง
ตอนนี้ที่หลักผูกช้างก็เป็นที่ตากข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะพาขุนเงินไปลงทุ่งนานะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว
ลุง
ครับผม
ผู้เมื่อไหร่ครับ
ฮะ
ผู้เมื่อไหร่
ผู้มันนี่หกยางเล็กน้อยนึงใหญ่มา
โอ้ หมานเขาเนาะ
ผู้หมานดอกปีนี้ผมมีข่าวขายเลย ลุงผู้หมานดอกไอ้ชุดเที่ยขายเขาได้ปีละ6-7 หมื่นปีนี้บ่ได้หมื่นเลย ตายตาย
เขาก็ถูกด้วย
ของไผนั่นตัวนั้น
เออยางนิ่มๆไปบ่เป็นยางดอกรถก็ยังเหยียบจน เอาไปตั้งไหนนี่
เอ๊ะปะ
เอาไปผูกทุ่งนาแต่ไปกินฟาง
เออทำการมาจากไหนตายนาน
มาแต่ป่าสนามบิน
สูงบน
สนามบินสตึกอ่ะ
อ้วนเนาะ
จ้ะ
อ้วน
อีกตัวหนึ่งอยู่บนรถ ของลูกเคยน่ะอ๋อ
สูงบนเนี่ย บนสูง บนสูง บน บนสูง บน บนสูงแน่ บนสูง บนสูง
ส่งเสียงร้องนะคะ
บนสูงบนบน บนสูง เขาเริ่ม
อยากกินข้าวนะคะน้อง Khunngein อยากกินข้าวอยากกินข้าวเปลือก
วันแรกของการลงทุ่งครับผม
ควาญรักบอกว่าวันแรกนะคะของการลงทุ่ง หลังจากที่ไปอยู่ป่ามาหลายวัน วันนี้ได้มาเปลี่ยนอาหารนะคะ มากินฟางข้าวแล้วก็ลูกข้าวนะคะ ต้นข้าวที่เขาเกิดใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นาที่เอามาผูกนี้เป็นของญาติพี่น้องกันนะคะ ถ้าเป็นนาของเจ้าอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องบางครั้งเขาก็ อาจจะไม่อยากให้ผูกนะคะ เพราะว่า ช้างอาจจะเล่นคันนานะคะเล่นคันนาเขาพังได้ ถ้าเป็นของญาติพี่น้องก็พอคุยกันได้นะคะ ก็ได้เปลี่ยนอาหารบ้างนะคะแล้วก็ เราก็จะไม่ได้หมดค่าน้ำมันเยอะนะคะที่เราไปที่สนามบิน เพราะว่าป่าที่สนามบินก็ไกลนะคะเกือบ20 กิโลค่ะจากบ้าน
ตรงนี้เขาเกี่ยวได้ 2-3 วันแล้วนะครับผม 2-3 วันแล้วที่เกี่ยว
ก็มีเกี่ยวเป็นบางนานะคะบางนาก็ยังไม่สุกดีเขาก็ยังไม่เกี่ยว ต้องผูกช้างดีๆนะคะอย่าให้หลุดไปกินข้าวเขา
ปีก่อนนี่เคยหลุดนะครับ ปีก่อน
ปีก่อน น้องขุนหลุดนะคะ เป็นโซ่เล็กค่ะตอนนั้นโซ่เล็กกว่านี้แล้วโซ่ขาด ไปกินข้าวเขาเลยค่ะ หลุดช่วงทุ่มหนึ่งนะคะพอดีตอนเย็นควาญรักออกมาดูนะคะช้างหาย ตามหากันวุ่นเลยค่ะ ไปเห็นยืนอยู่ ใกล้กับป่ายูคานะคะแต่ระหว่างทางนั้นคือกินข้าวแล้วก็กินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยนะคะ ถ้าช้างหลุดเขาจะไม่อยู่กับที่นะคะเขาจะเดินไปเรื่อยกินไปเรื่อย ช้างได้มาอยู่ทุ่งนาจะดีนะคะ ก็คือได้กินฟางข้าว กินต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวเล็กๆที่เกิดใหม่ แล้วก็ได้เล่นโคลนด้วยค่ะ เล่นโคลน ผิวพรรณก็จะดีนะคะ ได้เล่นโคลน ผูกต้นไหนควาญรัก ต้นข้างหน้านะคะไปผูกต้นข้างหน้า <laughs> วันนี้ก็จะได้กินอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ซุ้มท่าทรายก็ บางคนก็ยังไม่กลับมานะคะ ก็ยังอยู่ที่นั่นก็มี วันนี้ก็มาก่อน3เชือกนะคะ มี พ่อใหญ่ทองคำสีดอขุนเงินแล้วก็พายชัยมงคลนะคะ แล้วก็เห็นว่าพังพี่ดาวอีกเชือก
ครับ ก็ ทยอยกลับนะครับผมเพราะว่า มีที่เลี้ยงแล้วนะครับ มีที่เลี้ยง มีหญ้ามีอาหารแล้วนะครับ เพราะว่า ทาง ชาวบ้านก็ได้เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าว นี่เป็นตอฟางแบบนี้ก็กินนะครับ ช้างนะครับผมจะได้อิ่ม แล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือช้างได้เล่นโคลนนะครับผมเนื้อหนังก็จะดีนะครับ ดูเขากินนะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะไปเอาพ่อใหญ่กันต่อนะคะ
เดี๋ยวจะไปหาพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่คารถอยู่นะครับ
คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ มี2ช่อง ช่องสีดอขุนเงิน แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ